ในวันนี้ยังมีอีกสามเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชันของประเทศไทย เรื่องแรกก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจว่าใครจะชนะการประมูล จะชนะในราคาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ขัดต่อสามัญสำนึกของคนทั่วไปก็คือความพยายามที่จะเปลี่ยนกติกาล้ม ที โอ อาร์ แล้วในที่สุดก็นำไปสู่การล้มการประมูล แม้จะมีเรื่องราวคาโรงคาศาลอยู่ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือไม่เคยมีพฤติกรรม ที่ล้มกติกา การประมูลเช่นนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโครงการจัดซื้อขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่หมื่นล้านแสนล้านก็ตาม ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในสายตาของนักลงทุนชาวไทยและนักลงทุนต่างชาติ และถ้าเรายอมรับ พฤติกรรมอย่างนี้ มันจะทำให้เกิดมาตรฐานใหม่ว่า ถ้าคนที่มีอำนาจเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนการหรือแนวทางที่เขาวางไว้ เขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจเช่นนั้นหรือ กรณีที่สองคือกรณีบอสกระทิงแดง เรื่องใหญ่ของคดีนี้มันกลับกลายเป็นว่าการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ตำรวจ อัยการ และใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความพยายามที่จะบิดเบือนคดีทำให้ผู้ต้องหาลอยนวลได้หรือคดีนี้เสียไป เราต้องการเห็นคนเหล่านี้ถูกกระชากหน้ากากออกมาให้ประชาชนได้รู้ และ ตรงนี้ต้องนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ทำให้ ตำรวจอัยการศาลเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างสนิทใจ อีกกรณีหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆปีจนเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ชินชาและคุ้นเคยกับมันแล้ว มันไม่ถูกแก้ไขเลย นั่นก็คือเรื่องแปะเจีย ตรงนี้เป็นปัญหาเชิงระบบที่เกิดขึ้นกับการศึกษาไทยที่เราไม่มีการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนอย่างทั่วถึง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของผู้ปกครองที่พยายามดิ้นรนแม้จะต้องใช้เงินในทางที่ไม่ถูกต้องเป็นจำนวนมากเพื่อให้ลูกของตัวเองได้เรียนในโรงเรียนดังๆ ถ้าเรายังไม่สามารถควบคุมเรื่องแปะเจี๊ยะให้อยู่หมัดได้ คุณภาพการศึกษาของเด็กไทยจะมีปัญหาคำพูดที่พูดว่าคุกมีไว้ขังคนจน คนรวยทำผิดไม่ต้องรับโทษ คนมีอำนาจ โกงได้ ใช้อำนาจอย่างบิดเบือนได้ก็ลอยนวลสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไปจากประเทศไทย
ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์